ก็ วันนี้ขยันเที่ยวชาแนลจะพามาตัดอ่า ใบแก่ของบอนสีทิ้งนะคะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราห่างหายไปนานแล้วเนาะวันนี้ก็เลยพามาชมบอนสีของขยันเที่ยวชาแนลกันต่อเลยนะคะ นี่มีแต่สวยๆเลย มันแก่เยอะค่ะคุณผู้ชมดูดิอันนี้นานแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ตัดเขาทิ้งน่าจะเป็นเกือบสองเดือนแล้วมั้งนี่ อันนี้จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะดูดิ มันแก่แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะได้ตัดใบเขาทิ้งเนาะ นี่เยอะเลยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ แต่ก็มีแต่สวยๆเนาะดูพามาดูก่อน ดูชายชนดิดูดิ โคตรงามเลย ดู มันร้อนจัดค่ะคุณผู้ชมค่ะใบของเขาพอพอมันมันซ้อนกันเยอะๆแล้วเนี่ยใบของเขาก็ก็ก็จะเน่านะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นชายชนนะคะ คุณผู้ชมดูดิ มีแต่ใบสวยๆอันนี้ก็จะเป็นยักษ์กุเปรัน ยักษ์กุเปรันเนี่ยถ้าใครอยากได้กดติดตามไว้นะรอบหน้าในหนูแบมมีมาแบ่งปันนะรู้สึกจะมีอยู่ต้นสองต้นนะกัดสีแบบนี้แล้วแล้วนะ รอบหน้าเดี๋ยวจะมาแบ่งปันคุณผู้ชมดูดิสวยมากยักษ์กุเปรันเป็นบอนเก่านะคะนี่เป็นตระกูลยักษ์บอนเก่าที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลย อืม อันนี้ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นไอ้นี่นะสวยสวยสวยมากๆเลยคุณผู้ชมดูแล้วใบใหญ่มากอันนี้เป็นสร้อยสังวาลนะคะคุณผู้ชมดู นี่ไม่ยอมทิ้งใบด้วยดีจังเลยอ่ะดู อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นของขวัญนะคะคุณผู้ชมดู สวยมากดูดิ งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้เขาเรียกว่าวังทองนะคะนี่ วังทอง สวยอยู่เหมือนเดิมเลยดูดิแต่ละใบสีสันของเขานะคะคุณผู้ชม คนไหนที่ชอบบอนสายสีหวานแหววนี่ก็แนะนำเลยนะคะบอนสีวังทองนะคะนี่คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้บอนสีราคาถูกมากๆแล้วนะ นี่อันนี้ก็จะพามาดู บอนของขยันเที่ยวนะคะที่ตอนนี้ตามตลาดนัดมันไม่มีบอนสีแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เลยจะต้องถ่ายของตัวเองนี่แหละให้ ให้ดูกันเนาะ ว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็น ไอ้อะไรนะดอนเจดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคนะคะคุณผู้ชมขา พญานาคราชนะคะคุณผู้ชมดู สวยเนาะดูดิเขาทิ้งใบแล้วอ่ะเหลือใบเดียวแล้วดูดิ ก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมเนาะดู สวยมากๆเลยแต่ละอัน อันนี้ยิ่งสวยใหญ่ค่ะคุณผู้ชมดู นี่อันนี้สวยมากๆเลยโคตรสวยอันนี้องคุลิมานนะคะคุณผู้ชมขาฟอร์มใหญ่มากดูดิสวยมาก ดูดูใบของเขา สวยมากเลยองคุลิมานสีสันจัดจ้านเลยดู บอนบอนเก่านะคะองคุลิมานนี่เป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าก้านดำคนเขาจะเล่นกันเยอะมากนะคะคุณผู้ชมขาตามตลาดนัดไม่มีวางขายแล้วนะหมดแล้วนะ เขาไม่มีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหนุมานอมพระพลานะคะคุณผู้ชมดู สวยอะสวยมากเลยดูแต่ละอัน <laughs> ดูโอ้ยสวยสีสันของเขาดูดิ สวยมากๆเลยดู อืมแต่ละใบนี่ออกลูกออกหลานกันเพียบเลยดูดิ โอ้ยอันนี้ก็ยิ่งสวยไปใหญ่เลย อืมสวย อันนี้ก็จะเป็นพญาขอมนะคะนี่พญาขอมบอนเก่านะคะที่คนเขาเล่นกันเยอะนะคะคุณผู้ชมบอนเก่าสีออกน้ำตาลแดงนะคะบอนก้านดำนะคะคุณผู้ชมแต่ละอันก็สวยๆทั้งนั้นเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์นี่รู้สึกจะมีลูกของเขานะคะยังไม่ได้แยกเลยเดี๋ยวรอบหน้าจะมาแยกลูกของเขานะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยดู อันนี้ก็จะเป็นอ่า เนตรนางนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดู เนตรนางสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย เยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดบอนบอนใบของเขาใบแก่ๆเขาทิ้งนะคะคุณผู้ชมนี่ใบเหลืองๆแบบนี้เราจะตัดทิ้งเพราะว่ามันเยอะมากนะคะไม่งั้นมันจะเน่าพอเน่าแล้วพอมันเน่าแบบนี้มันจะทำให้ให้ใบอื่นขึ้นรานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะตัดเขาทิ้งนะเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมดูดิ บอนสีเราต้องดูแลเขาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าจะเห็นแต่สวยแล้วไม่ดูแลเขาอย่างน้อยก็ตัดเขาไอ้ใบเขาทิ้งบ้างก็ยังดีแต่ว่าสภาพน้ำก็ยังดีนะคะคุณผู้ชมถ้าสภาพน้ำเขียวแบบนี้นี่คือเขายัง สภาพน้ำยังดีอยู่นะ นี่สภาพน้ำยังดีอยู่ไม่ร้อนเกินไปนะคะคุณผู้ชมอุณหภูมิอยู่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ นี่ มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าฤาษีโคบุตรนะคะคุณผู้ชมสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู สวยมากๆเลยนะนี่ใบใหญ่นะคะนี่เป็นบอนเก่านะคนเล่นกันเยอะเหมือนกันตู้นี้ส่วนมากจะเป็นบอนเก่าแทบจะทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม นี่ดูเขาออกลูกออกหลานเพียบเลยหนึ่งสองสามนะอันนี้หัวเขาใหญ่มากแล้วนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยเป็นกระถางหกนิ้วคนไหนอยากได้รอหนูนิดนึงนะรอให้หนูแยกเขาก่อนนะแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมมีสามหน่อเลยออกลูกออกหลานดูดิเขาเรียกว่า ฤาษีโคบุตรนะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยบอนเก่านะคะคุณผู้ชม ค่ะก็หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เยอะได้เยอะประมาณนี้เลยนะคะนี่ประมาณ สองสาม กรัมนะคะคุณผู้ชมนี่มันยังเหลืองไม่เยอะเราก็ตัดทิ้งนะเพราะว่ามันเราจะได้ไม่ต้องตัดบ่อยๆนะคะนี่สองเดือนกว่าแล้วนะหนูเพิ่งจะมาตัดนี่แหละคุณ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนตรนางนะคะยังสวยอยู่เลย อันนี้ก็จะเป็นไกรทองนะคะนี่ นี่ก็จะเป็น วังทองนะคะนี่คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้เขาไอไอ เหี่ยวมากหรอกมันเหลืองสักนิดนิดนึงก็ตัดออกได้แล้วนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องแย่งบอนแย่งอาหารใบอื่นนะคะคุณผู้ชม นี่ตัดทิ้งไปเลยดู สวยๆเลยดูหนูก็ยังตัดทิ้งเลยดู ตัดทิ้งไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็แทงใบออกมาใหม่ค่ะคุณผู้ชม นี่เยอะแบบนี้เลยดู สองเดือนกว่านะคะนี่ตัดทิ้งประมาณนี้เลย ไม่ต้องเสียดายนะคะคุณผู้ชมตัดทิ้งไปเลยถ้าเขาเหลืองอะนะตัดทิ้งไปเลย เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารใบอื่นเนาะใบอื่นก็จะได้สารอาหารครบเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะหรือถ้าใครอยากได้บอนสีนะคะกดติดตามหนูไว้นะเดี๋ยวรอบหน้าก็จะมี มาแบ่งปันบอนสีราคาถูกนะคะคุณผู้ชมคะให้อีกนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า